งคลิปจบ อย่าลืมให้กำลังใจเอกผู้บ่าวน่าน
นี่นะครับ แต่ละวันแต่ละวินนะครับ หาคลิปกว่าจะได้ครับ วันๆ ไหนจะต้องมานั่งตัดต่อ ไหนจะมาหาคลิปหาคน อ้าว เช็ดกวาดเช็ดถูให้มันสะอาดหน่อย เป็นแม่ศรีเรือนหน่อยนะ
ค่ะ
หันหน้ามาดูดิ พี่สาวนี่ อย่ากินแต่เหล้าแต่เบียร์บ่อย ออกกำลังร่างกายเยอะ
ตบปาก
ๆ มาตบปากตบปึกยังไง เป็นห่วงสุขภาพนั่นแหละ เนี่ย ออกกำลังกายทำงานหน้าบ้านหน้าช่อง เดี๋ยวไปกวาดลานบ้านด้วยนะ ดูดิ ลานบ้านเป็น 60-70 ตารางวา ฝุ่นก็เยอะ นี่เดี๋ยวหน้าบ้านเสร็จแล้วก็มาล้างรถหน่อยเด้อ น่ะ
จ้า
ทำให้มันเสร็จ อย่าหาเลาะหลาย ไง ข้าวโพดอะไรแม่
ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวาน
พี่เด้อ เอา
เอาให้เนิร์ดกินเหรอ
จ้ะ
ใช่ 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 เอาข้าวโพดไหม
เฮ้ย มันเหี่ยวหัว
ใช่ ใช่
แบ่งแล้วนะนี่
ครับ ใครอยากกินข้าวโพดหวานมาเด้อครับเด้อ แถวนี้บ้านผมเยอะครับ เขากำลังเก็บผลผลิตครับ ข้าวโพด นี่ครับ หัวเบ้อเร่อเลยครับ นี่ครับ อุ้ย
อ่ะ เออ นั่น
เออ อันนี้ เอ้ย
ปอกมาดิ เออ ถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็กิน
เอานั่น เอา มีเด้อครับ
ใส่
นี่นะครับ แต่ละวันแต่ละวินนะครับ หาคลิปกว่าจะได้ครับ วันๆ ไหนจะต้องมานั่งตัดต่อ ไหนจะมาหาคลิปหาคอนเทนต์ อู้ ลำบากครับ ใคร
ได้ข้าวโพดหนึ่งหัวแล้วครับ
ใครเห็นแล้วก็รีบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าใครไม่ติดตามเอกผู้บ่าวน่านเนี่ย ถือว่าไม่รู้จักเอก เพราะว่าคุณยังไม่ติดตามใช่ไหมครับ <laughs> ฝากเลยครับ ฝากทุกคนด้วยครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทุกเบ็ด ทุกแบบฟอร์มนะครับ YouTube ตอตอ ต๊อกติ๊ก ต๊อกติ๊กนะครับ ตอตอก็คือ TikTok นะครับ แต่ความจริงเขาไม่ให้พูดนะครับเนาะ ก็ IG เฟซบุ๊กแอปฟ้านะครับ แอปแดงก็คือ YouTube ทุกแบบฟอร์มครับ ติดต่อได้เลยครับ เอกผู้บ่าวน่าน ชื่อเดียวกันหมดนะครับ เข้าลิงก์เดียวกันหมดครับ อยู่ในแอปฟ้าจะเห็นทุกแบบฟอร์มนะครับ รีบครับ รีบครับ ท่านอยากเจอเอกผู้บ่าวน่านในคลิปไหน คอนเทนต์ไหน มีทั้งสาระไม่มีสาระ มีทั้งเฮฮาไม่มีเฮฮา ซึมเศร้ามีทุกคลิปครับ มีทั้งภาพยนตร์สั้นตัดต่อเองทำเองทุกอย่าง ไม่มีโปรดิวเซอร์ตัดต่อ ผมทำเองทุกอย่าง ฝีมือผมล้วนๆ เหาะเหินบนอากาศหรือทำอะไร คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจัดให้ ผมตัดต่อให้ ผมทำให้ ผมศึกษาไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เพราะตัวคนเดียว ทำคนเดียว ไม่มีมือกล้อง ต้องถ่ายเองทุกอย่าง วันนี้ขอจบคลิปครับ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ขอมากมาย เอ่ยคำว่า สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ